คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมจินนี่นะครับหรือพร3ข้อของจินนี่นะทุกคนก็อยู่ในค่าย PG นะครับไม่แน่ใจนะครับว่ามีคนดูขอมาบอกว่าเล่นเกมจินนี่พาราไดซ์ให้หน่อยนะครับค่าย PG ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่อันนี้หรือเปล่านะก็น่าจะมีจินนี่เดียวหรือเปล่าครับคือพร3ข้อนี้ของจินนี่นะครับก็ค่าย PG โอเคเอาทุนมา600นะวันนี้ ต่ำสุดที่ผมเล่นอยู่ bet 5นะครับผม แต่ไอเรื่อง bet นี่จะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะแต่ละเว็บการเล่นนี่ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับผม อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ ครั้งแรกเลยนะครับ เคยเล่นแต่ จินนี่หรืออาลาดิน ผมไม่แน่ใจนะมันคล้ายๆกัน <laughs> bet 5ไปก่อนเนาะ bet ต่ำก่อนนะครับ เฮ้ย scatter แล้วก็ยังไงตัวมาดิ scatter มาทุกคน bet 5นะครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้น8การหมุนฟรี buy แบบเดินทางส่วนใหญ่เลือกอันไหนอ่ะสัญลักษณ์จ่ายรางวัลสูงเหรอ5การหมุนจากการหมุนทุกครั้งเพิ่มขึ้นคูณ5อุ้ยคนผมเลือกไม่ถูกเลย จ่ายรางวัลสูงแล้วกัน คือยังไงเอ่ย ผมไม่เคยเล่นนะ จัดตามคำขอนะครับ วืบ ตึ้มก็ให้ bet 5เอาได้ free spin จัดไปครับ อ๋อ คือหน้าลายแพงเหรอใช่ไหม โอ้โห อ๋อแบบนี้เหรอ ได้100 กว่าบาทเอง โอเคไม่เป็นไรทุกคนผมเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ โอ้โหได้ free spin บวกเพิ่มมาอีกแล้ว โอ้ยถ้า bet เยอะๆก็น่าจะได้อยู่นะเนี่ย โอ้โหดอกนี้71 บาท โอเคทุกคนเกือบ300อยู่นะเอา300นะครับ ก็ไม่ผมเองไม่แน่ใจนะว่าชอบจะเลือกอันไหนกันผมเลือกอันที่12หมุนนะเมื่อกี้โอเคเงินรางวัลรวมไปที่309นะครับทุกคน เดี๋ยวไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน โอเคตอนนี้ได้กำไรมาแล้วนะครับ ใช่เกมนี้หรือเปล่านะที่ให้ผมเล่นนะ <laughs> อันนี้แพงหน่อยนะ เกมน่าจะมีอยู่แค่นี้เนาะทุกคนลุ้นเข้า scatter แล้วก็ไปเลือกพร3ข้อ ก็คือน่าจะเป็นพร3ข้อแหละคือเลือกเอา8หมุน12หมุนแล้วก็5หมุนเมื่อกี้นะครับ อันอื่นน่าจะไม่มีอะไรนะฟีเจอร์สำหรับเกมนี้ ก็ถ้าเห็นคลิปนี้ก็คนที่ขอมาฝาก ตอบผมหน่อยละกันว่าใช่อันนี้หรือเปล่านะถ้าไม่ใช่ก็บอกได้นะครับ ผมก็ ยังไม่ได้เล่นครบทุกเกมอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนบางทีก็อาจจะยังไม่ใช่เกมที่ต้องการให้เล่นนะครับ อ่ะ scatter มาอีกรอบหรือเปล่าอืด ไม่มา ไม่มาก็ไปต่อดีครับ เดี๋ยวเราต้องเพิ่ม bet สักหน่อยแล้วกันเนาะ มา bet 10เลยแล้วกันทุกคน ก็กำไรแล้วนะแต่กำไรประมาณ200 <laughs> ไปต่อสักหน่อย ไปครับ ใจเย็นๆเนาะเกมแบบนี้ต้องไปเรื่อยๆนะครับทุกคน มันน่าจะมีฟีเจอร์อื่นด้วยหรือเปล่าเนาะ มีแค่ bet 10ใช่ไหมอ่ะ อ๋อแล้วก็ไป bet 15เลย ตอนนี้จะกลับมาเป็นเท่าทุนอีกแล้วนะ เฮ้ยนี่งานฟีเจอร์พรวาย มาดิทุกคน โอ้โห วายมาช่อง2ก็5แต่หน้าลายไม่มา ผมก็ว่าอยู่นะมันต้องมีถ้ามันจะมีแค่ scatter เป็นไปไม่ได้นะครับ โอเคก็คุ้มแล้วครับทุกคนผมเองไม่เคยเล่นแล้วพอเข้ามาเล่นได้เห็น2อย่างแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่อย่าง <laughs> โอเค73ครับดอกนี้ไปต่อ สวย บางทีเล่นแล้วแบบได้เห็นอะไรหลายๆอย่างของในเกมนั้นผมเองก็ถ้า ไม่ได้กำไรผมเองก็ไม่ได้เสียใจอะไรนะครับก็คนดูก็ได้เห็นแล้วว่าเป็นยังไงแล้วบ้างนะ ก็พอใจแล้วนะครับ บางทีผมไม่เคยเล่นนะครับเกมที่ขอกันมาแต่มันก็ได้ความรู้ผมไปด้วย ยังอยู่ในทุนอยู่เลย เล่นมาพอสมควรแล้วนะครับเนี่ย เพิ่มเบ็ด15เลยแล้วกัน ไปครับ โอ้โห scatter หายเงินเลยครับตอนนี้ <laughs> เริ่มเงียบแล้วครับ ตอนนี้ก็ ขาดทุนไปแล้วนะ ลองเปิดโทโบบ้างไหมอ่ะ ลองดูครับ โอ้โห scatter มาอย่างละตัวเลย โอ้โทโบก็ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ปิดโทโบแล้วกัน โอ้รายจ่ายแพงนะครับหน้าอะไรเอ่ย เหมือนเป็นหมวกอะไรสักอย่างเนาะอัศวินหมวกอัศวินไหมอะ โอเคเต็มช่องกันทุกคน200เลยเหรอดอกนี้ ไปต่อ เพิ่ม bet แล้วครับจังหวะนี้ bet 20พอแล้วไปครับ พอเพิ่ม bet หน้าลายหายหมดเลย <laughs> ลง scatter สักที ถ้า scatter ลงรอบนี้ผมก็จะไม่เลือกอันเดิมนะผมจะลองเปลี่ยนไปเลือกอันอื่น เพราะว่าความที่อยากรู้นะ <laughs> scatter ผ่านไปหมดเลย โอเคดอกนี้เท่าไหร่109วายมาตรงกลางครับทุกคน มาตัวเดียวอ๋อมา2ตัวนะมา3กับ5ไม่ได้อะไรได้แค่นิดเดียว ไปต่อครับ สงสัยมี feature แค่นี้แน่ๆเลยทุกคนแล้วก็ scatter นะครับ อันนี้คือ feature ด้านนอกเนาะ scatter ไม่มาอีกเลย อ้าวยังไงดอกนี้160ใจเย็นๆนะทุกคน จะหมดแล้วครับ <laughs> ลดลงมาครึ่งหนึ่งของทุนแล้วนะเอา scatter มาหรือเปล่าดอกนี้ ตรวบก็ให้ได้แค่ลุ้น มีมาให้ลุ้นแล้วนะ มีกำลังใจขึ้นมาอีกอย่างนะครับทุกคนได้รับลุ้น scatter นะ เพราะว่าตอนนี้เรา bet 20แล้วนะครับ bet 20ก็จะล่วงแล้วเหมือนกันนะ โอเค เหลือ140แล้วครับ scatter มาสักทีมาหรือเปล่า ไม่มาอีกนิดเดียวทุกคน ไอ้ยะ ก็ยังไม่มา สงสัยจะไม่มาแล้วเนาะ เพิ่งมารอบนี้ช่องสุดท้าย เคเหลือ80 90ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนอย่างที่ผมบอกเลย ถึงผมจะไม่ได้กำไรหมดไปก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็ได้รู้เพราะว่าขอผมมาก็อาจจะให้ผมเป็นแนวทางให้หรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่ผมเองก็แค่ให้เล่นได้ดูแล้วพอใจแล้วครับทุกคน ไปครับ รอบสุดท้าย อ่ะมี bet ต่ำสุดคือ bet 5เล่นไม่ได้แล้วครับทุกคนเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ขอมาตามนี้เลย ไม่รอดเฉยนะ ทุนมาไม่เยอะมากนะครับ ไม่เป็นไรนะทุกคน โอเค คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็บายครับผม